สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปที่รักทุกท่านทุกคนทุกท่านครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law ในตอนที่ 2 Super Human Law หรือในชื่อไทยกฎหมายยอดมนุษย์โดยที่ตอนนี้ครับอย่างที่บอกครับเป็นตอนที่ 2 แล้วครับจากทั้งหมด 9 ตอนซึ่งความยาวของตอนนี้เนี่ยก็น่ารักน่ารุ้นสั้นๆที่ 27 นาที 52 วินาทีครับมี mid credit 1ตัวเหมือนเดิมเลยครับแต่มันจะไม่ค่อยพีคเหมือนตอนที่ 1 เท่าไหร่ครับก็ดูไปขำๆชิวๆกันไปครับซึ่งซีรีส์นี่ก็เคยประกาศไว้แล้วครับว่ามันจะมี mid credit แบบนี้ทุกตอนครับก็อย่าลืมตามดูกันด้วยครับสำหรับตอนที่เหลือครับและผู้กำกับเนี่ยก็ยังเป็นเจเคสไคโรเหมือนเดิมจากตอนที่ 1 นั่นแหละครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆนี่จะเล่าต่อจากตอนที่แล้วหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายเล็กๆในศาลท้ายตอนที่แล้วทำให้เจนนิเฟอร์ต้องเสียงานแต่สุดท้ายเธอก็ได้กลับมารับงานใหม่ที่สำนักงานกฎหมายชั้นนำแต่ทว่าเธอได้งานในฐานะชีฮักและต้องทำงานเกี่ยวกับกฎหมายยอดมนุษย์เรื่องราวต่อไปเนี่ยจะวุ่นวายซับซ้อนแค่ไหนก็ตามไปดูไปชมกันได้แล้วครับที่ Disney Plus Hotstar Thailand วันนี้เลยครับผมและความรู้สึกหลังดูครับถ้าจะเอาความรู้สึกจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอารมณ์ที่เคยพุ่งพล่านหลังจากดูจบตอนที่แล้วเนี่ยมันหายไปนิดหน่อยเลยครับตอนดูจบตอนนี้นะครับคือเนื้อหาในตอนนี้ episode นี้เนี่ยมันเหมือนปรับอารมณ์เราลงมาหลังจากดูจบยังไงอย่างนั้นเลยครับก็เพราะว่าการเล่าเรื่องและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนการปูพื้นเหตุการณ์ไปตอนต่อๆไปซะมากกว่าเลยครับและพอจบตอนนี้ดูเนี่ยมันก็นึกได้เลยครับว่าตกลงไอที่บอกว่ามี9ตอนเนี่ยแต่ละตอนมันจะซอยสั้นๆกันแบบนี้กันหรือไงทุกตอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็อย่างที่บอกแหละครับเนื้อหามันจะออกสั้นๆไปสักหน่อยครับถึงแม้ว่าระหว่างดูเนี่ยมันจะมีความเพลิดเพลินในการเสพเรื่องราวความเป็นไปของเนื้อเรื่องนะครับมันก็ยังอดคิดไม่ได้หรอกครับว่าตอนนี้เนี่ยมันสั้นๆไปอยู่ดีนั่นแหละครับก็ไม่รู้ว่าตอนที่เหลือๆเนี่ยเขาจะเล่าสั้นๆกันแบบนี้กันทั้งหมดหรือเปล่าครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าอาจจะเป็นจุดเสียจุดใหญ่ของซีรีส์นี่เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยแล้วก็อย่างที่ว่ามานั่นแหละครับเนื้อหาที่เราเล่ากันในตอนนี้จะเป็นการปูไว้เล่นในตอนหน้าซะส่วนใหญ่ละครับแล้วก็เพิ่มเติมด้วยการเอาเรื่องราวจากหนังเรื่องเก่าๆบางจุดที่บางอย่างเนี่ยแม้มันจะเป็นจุดเล็กๆจากหนังเรื่องก่อนๆเนี่ยก็เอามาปูต่อเอามาล่อให้ติดตามกันด้วยนั่นเองครับซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยคือถึงมันจะสั้นสักหน่อยนะครับแต่ก็พอดูได้สนุกดีครับส่วน mid credit เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่พีคจนเอามาพูดต่อเป็นมงเป็นมีมกันได้เหมือนตอนที่แล้วสักเท่าไหร่ครับเป็นเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาเลยครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ด้วยมั้งครับที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ทั้งตอนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพีคมากมายเท่าไหร่ครับในทางกลับกันครับมันกลับดึงอารมณ์เราให้มาอยู่จุดที่ธรรมดาธรรมดาครับก็หวังว่านะครับตอนหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรที่ดึงอารมณ์ให้กลับเข้าไปพีคให้รู้สึกพีคกันยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับในส่วนของซีนแอคชั่นครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีให้ดูครับแต่ถ้าจะนับส่วนที่เอามาจากหนังเรื่องเก่าๆมาเป็น reference แล้วนับไปซีนแอคชั่นในเรื่องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะนับกันได้หรือเปล่าไหมล่ะครับ <laughs> ก็คงไม่ได้หรอกครับพูดไปอย่างนั้นแหละครับซึ่งไอการไม่มีแอคชั่นหรืออะไรอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจในตอนนี้สักเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมให้ตอนนี้จืดไปหน่อยด้วยนั่นเองครับส่วนเรื่องมุกตลกถึงมันจะไม่มีมุกที่ยิงแล้วขำขี้แตกขี้แตนอะไรก็ตามทีครับแต่ผมคิดว่ ไอความตลกโปกฮาของซีรีส์นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของการเล่าเรื่องทั้งหมดทั้งตอนนี่แหละครับที่มันต่อเนื่องกันไปด้วยจังหวะเหตุการณ์ที่โบ๊ะบะจนคิดว่าโทนของมันเนี่ยเป็นซิทคอมตลกตลกดีๆได้เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวเลยครับในส่วนของตัวละครครับเริ่มที่ชีฮักเจนนิเฟอร์วอเตอร์นะครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าการแสดงของดาราทาเทียนามัสรานีเนี่ยเธอแบกซีรีส์นี้ไว้ทั้งตอนนี้ก็ว่าได้เลยครับถึงแม้ตอนเธอเป็น CG ตัวชีฮักเนี่ยก็ยังพอสัมผัสตรงนี้ได้เลยครับว่าเธอแสดงดีครับแต่ไอช่วงที่มีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เธอกลายร่างกลับไปกลับมาระหว่างชีฮักและเจนนิเฟอร์เนี่ยมันก็อดนึกถึงข่าวที่ออกมาก่อนซีรีส์จะฉายไม่ได้ทุกทีเลยครับว่าซีรีส์เนี่ยเขาตัดซีนที่มีร่างชีฮักออกไปหลายซีนเลยครับเพื่อลดต้นทุนการทำ CG ครับมันก็อดนึกไม่ได้ว่าจะมีผลทำให้เนื้อเรื่องไม่สนุกไปด้วยหรือเปล่าในอนาคตเนี่ยก็ต้องคอยติดตามดูแล้วละครับแต่ตอนนี้คิดว่ายังไม่มีผลตรงนี้เท่าไหร่ครับฮักบูธแบนเนอร์ตอนนี้ก็ยังมีซีนออกมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่ครับและเนื้อเรื่องของแกเนี่ยเป็นอะไรที่น่าขบคิดและก็ชวนติดตามอยู่ไม่น้อยเลยครับพอๆกับที่ว่านี่มันจะเป็นมุกตัดบทลดค่าตัวดาราอย่างนามาร์ค รัฟฟาโรไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็น่าคิดน่าติดตามไม่แพ้กันครับเดี๋ยวถ้าตอนหน้านะแกยังไม่มาเนี่ยก็อาจจะแน่นอนครับว่านี่เป็นการตัดบทหรือเปล่าครับทิมรอสอโบมิเนชันไม่รู้นะครับว่ามีใครรอดูแกหรือเปล่าครับแต่แกออกมาเนี่ยพร้อมกับเนื้อเรื่องที่เก็บรายละเอียดจากหนังเก่าได้แบบโอเคเลยครับแล้วก็ไม่มีจุดผิดพลาดของเนื้อเรื่องด้วยครับแถมยังปูต่อทิ้งประเด็นไว้อย่างน่าสนใจเลยครับโดยเฉพาะประเด็นจุดยืนและเหตุผลของแกที่อยากจะสู้คดีเนี่ยมันเล่าได้น่าสนใจมากเลยครับและก็น่าติดตามครับว่าบทบาทของแกเนี่ยจะพีคให้ว้าวไปมากกว่าที่จะออกไปเป็น fan service หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับส่วนเสียงพากย์ไทยของแกเนี่ยก็ได้อาบุญบุญชนะโชควิชาโกศลมาพากย์นะครับแบบที่ว่าตอนพากย์เริ่มต้นประโยคคำพูดของตัวละครครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ยเสียงมันเหมือนของอาเด้งสกลรัตนพรมมาเจ้าของเสียงเดิมที่พากย์ไว้จากหนังเรื่องที่แล้วผู้ล่วงลับไปแล้วเลยครับโดยสรุปตอนนี้ก็จะดูได้เพลินๆสนุกไปกับการปูเนื้อเรื่องที่น่าติดตามในตอนต่อๆไปตื่นตากับตัวละครที่หลายๆคนอาจจะคิดถึงคือมีใครคิดถึงนะแกกันไหมตื่นใจไปกับปมเรื่องที่ปูเอาไว้อย่างน่าติดตามและหากันแบบชิวๆกับการเล่าเรื่องที่มีจังหวะจะโคนที่โบ๊ะบะข้อเสียของตอนนี้คือไม่มีแอคชั่นให้ดูและตอนนี้มันก็สั้นไปสักหน่อยครับแถมพี่หว่องยังไม่มานี่สิครับแต่มีอีสเตอร์เอ้กเกี่ยวกับวูล์ฟเวอรีนนะครับก็ตามไปดูกันได้ครับตามไปหากันได้ครับคะแนนที่จะให้เนี่ยก็จะเป็น 7.5 เต็ม 10 ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปกันก่อนแค่นี้แล้วครับคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับก่อนไปเนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดดูวิดีโอเก่าๆของช่องด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปก่อนแล้วครับ